สิ่งที่น่ากลัวที่สุดกลายเป็นจริงและเทพนิกานั้นเป็นตัวตนที่ภาคีอสูรเทพหวาดกลัวสุดขีดสวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับคลิปนี้ครับผมเป็นการอัปเดตแบบเร่งด่วนมังงะวันพีซตอนล่าสุดตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง ครับชื่อตอนอย่างเป็นทางการตอนนี้มีชื่อตอนว่าสิ่งที่ฉันกลัวที่สุดครับเริ่มต้นขึ้นมาตอนนี้ครับก็จะมีทางด้านงูยักษ์ยอมุนกาดเนี่ยโจมตีโรงเรียนวอลลัสครับแต่ทางด้านเซาโลและอาจารย์ใหญ่คิบะนั้นสามารถเอาชนะเจ้างูยักษ์ตัวนี้ได้ส่วนทางด้านเด็กๆคนยักษ์นั้นเนี่ยครับเริ่มที่จะเดินละเมอไปทางชายหาดโดยเด็กเหล่านี้เนี่ยตามลูกศรของกุนโกะไปนั่นเองตัดมาที่ทางด้านโลกิครับโลกินั้นสั่งให้ลูฟี่แล้วก็คนอื่นๆเนี่ยถอดกุญแจที่เท้าของโลกิออกครับโดยโลกิเองก็มีการบอกนะครับว่าเฮ้ยแกรู้หรือเปล่าว่าฉันเนี่ยสามารถทำลายเอลบาฟได้เลยนะเว้ยถ้าเกิดว่าฉันต้องการน่ะและตอนนี้ครับเจ้าโลกินั้นเริ่มแผลงฤทธิ์เริ่มอาละวาดแล้วล่ะครับโลกินั้นโจมตีต้นไม้อดัมด้วยแลกเนียก่อให้เกิดสายฟ้าฟาดลงมาและนั่นแหละครับผมเริ่มเกิดเพลิงไหม้แล้วด้วยครับในเวลานี้กลับมาที่ทางด้านโรงเรียนอีกครั้งหนึ่งครับความกลัวภายในจิตใจความกลัวในความรู้สึกนึกคิดของเด็กๆนั้นเนี่ยครับเริ่มที่จะเป็นรูปเป็นร่างกลายเป็นสัตว์ประหลาดขึ้นมาครับโดยมันก็จะมีสัตว์ประหลาดที่มีลักษณะคล้ายๆกับโลกินิกะแห่งความมืดหรือมังกรยักษ์ซะด้วยครับโดยแองเจเนี่ยเธอจำได้ว่าเธอเนี่ยเคยบอกให้เด็กๆเนี่ยวาดสิ่งที่เด็กๆเนี่ยหวาดกลัวออกมาครับผมซึ่งนั่นแหละครับไอสิ่งที่เด็กๆหวาดกลัวนั้นเนี่ยมันก็กลายเป็นความจริงขึ้นมาซะแล้วนะส่วนทางด้านเหล่าภาคีอัศวินเทพครับภาคีอัศวินเทพนั้นเตรียมพร้อมดำเนินการตามแผนอยู่ครับแล้วเซนต์ซอมเมอร์ก็มีการถามกุนโกะนะครับว่าแล้วอย่างกุนโกะล่ะกุนโกะเนี่ยกลัวอะไรมากที่สุดนะโดยกุนโกะนั้นเธอตอบว่าเธอนั้นกลัวนิกะนั่นเองครับและนี่ก็เป็นเนื้อหาของการอัปเดตแบบเร่งด่วนครับบอกได้เลยครับว่าโคตรเดือดโคตรตึงนะ เจ้าโลกิอาละวาดครับผมในขณะเดียวกันครับภาคีอสูรเทพดำเนินการตามแผนแล้วครับหายนะทั้งสองอย่างเกิดขึ้นพร้อมๆกันในเอลบาสแล้วล่ะครับต่อมาครับเรามาเข้าสู่ช่วงถามดีๆตอบกวนๆกันต่อเลยครับคอมเมนต์แรกนี้ครับถามว่าพี่ครับอาจารย์โอดาเนี่ยแกวาดสัปดาห์ต่อสัปดาห์หรือว่าวาดจบแล้วค่อยๆปล่อยออกมาทีละตอนครับวันนี้ก็ต้องบอกว่าชัดเจนอยู่แล้วครับวันพีซเป็นการ์ตูนรายสัปดาห์ครับเพราะฉะนั้นเนื้องานแล้วก็การวาดของอาจารย์โอดาเนี่ยเขาก็จะเป็นการวาดแบบตอนต่อตอนนะครับเดี๋ยวขออธิบายภาพรวมของการทำการ์ตูนนะครับเผื่อว่าใครยังไม่ได้เข้าใจซะทีเดียวนะอ่ะถ้าพูดถึงภาพใหญ่แบบโครงเรื่องใหญ่นะครับว่าแต่ละภาคเนี่ย เนื้อหาเป็นยังไงภาคเอลบาฟเป็นยังไงอาจารย์โอดะเนี่ยเขามีการวางโครงเรื่องไว้อยู่แล้วครับว่าช่วงแรกของภาคจะเป็นยังไงช่วงกลางของภาคจะเป็นยังไงและช่วงจบของภาคจะเป็นยังไงภาพใหญ่เนี่ยเขามีคอนเซปต์ของเขาอยู่แล้วครับแต่ว่าไอ้การ์ตูนที่เราอ่านกันแต่ละตอนแต่ละสัปดาห์นั้นเนี่ยครับอาจารย์โอดานั้นจะวาดรายละเอียดตรงนี้เนี่ยออกมาเป็นตอนต่อตอนออกมาเป็นสัปดาห์ต่อสัปดาห์ครับแล้วก็เป็นรายละเอียดที่แบบมีความจุกจิกยุ่งยากอะไรกันพอสมควรนะเพราะการ์ตูนรายสัปดาห์เนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าอาจารย์โอดาวาดเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยครับผมส่งไปให้กองบรรณาธิการแล้วงานมันก็จะผ่านเลยครับสำหรับการทำงานนั้นมันไม่ได้เรียบง่ายอย่างนั้นเสมอไปอยู่แล้วครับกองบรรณาธิการเนี่ยเขาก็จะมีการกรองมีการตรวจสอบก่อนนะครับว่าต้องมีปรับแต่งตรงไหนต้องมีการปรับแก้ตรงไหนครับชื่อตอนเนี่ยจะใช้ชื่อตอนว่าอะไรภาพหน้าปกของตอนจะใช้ภาพหน้าปกแบบไหนนะการเริ่มต้นของตอนจะเริ่มต้นแบบไหนและการจบของแต่ละตอนนั้นเนี่ยครับเขาก็จะมีการจบแบบว่าให้มันชวนน่าติดตามในตอนต่อๆไปอีกทีหนึ่งครับผมทุกอย่างนั้นผ่านการวางแผนทุกอย่างนั้นผ่านการประชุมแล้วก็มีการสื่อสารกันอย่างสม่ำเสมอนะครับระหว่างทีมงานผู้เขียนการ์ตูนและก็กองบรรณาธิการนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นการ์ตูนกว่าที่เราจะได้รับดูรับชมอ่านกันแต่ละตอนแต่ละสัปดาห์นั้นเนี่ยเป็นงานที่ผ่านกระบวนการขั้นตอนกันมาเยอะพอสมควรเหมือนกันนะคอมเมนต์นี้บอกครับว่าอาจารย์โอดะร้อนเงิน <laughs> หมายถึงอาจารย์โอดะแบบว่าไม่หยุดไม่งดใช่ไหมกับสามตอนที่ผ่านมาสามสัปดาห์ที่ผ่านมาคือต้องบอกว่าอาจารย์โอดะนี่คือเขารวยนะเขาเป็นแบบนักเขียนที่ประสบความสำเร็จมากเป็นระดับต้นๆของโลกนะคือแบบโหมังงะก็ขายดีกันอย่างสม่ำเสมอนะครับมีการทำ เดอะมูฟวี่ กันมาเรื่อยๆมีการทำเป็น live action Netflix ที่ประสบความสำเร็จนะครับคือรวยไม่รู้จะรวยยังไงนะครับผมถ้าคนอย่างอาจารย์โอดะร้อนเงินนะคนอย่างผมเองก็น่าจะคุ้ยขยะกินอะไรประมาณนั้น <laughs> ไม่ไม่ใช่หรอกนะเอออาจารย์โอดะเขาไม่ได้ร้อนเงินอะไรหรอกนะครับแต่ผมมองว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพของเขาอะไรนะครับเออถ้าเกิดว่าสุขภาพเขาอ่อนแอต้องการการพักผ่อนเนี่ยก็อาจจะมีการงดกระทันหันอะไรอย่างที่เราเคยเห็นนั่นแหละครับแต่ถ้าเกิดว่าเขาสุขภาพดีสุขภาพแข็งแรงเนี่ยผมสามารถทำงานติดๆกันได้สามารถทำงานกันได้โดยที่ร่างกายเขาไหวเนี่ยเขาก็จะทำงานตามปกติตามตารางของเขานั่นแหละครับเออประมาณนั้นนะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องร้อนเงินอะไรหรอกนะครับคอมเมนต์นี้บอกว่าผมสงสัยตอนที่แชมล็อกมาซ้อมโลกิแล้วก็กลับไปเฉยๆงงในงงอ่ะเดี๋ยวผมอธิบายการกระทำของแชมล็อกให้อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะผมจะได้ไม่งงแชมล็อกมาที่เอลบาฟโดยอยากจะยึดเอลบาฟนะครับและเขาก็อยากจะได้คนไปเข้าร่วมกองกำลังภาคีอัศวินเทพด้วยแชมล็อกก็เลยมาชวนโลกิครับแต่คือโลกิก็ปฏิเสธนะครับผมไม่ยอมไปเป็นเผ่ามังกรฟ้าไม่ยอมไปเป็นภาคีอัศวินเทพเจ้าโลกิเนี่ยก็โดนซ้อมโดนกระทืบอะไรกันไปครับเพื่อเป็นการข่มขู่นะว่าเออมึงจะมาเป็นภาคีอัศวินเทพไหม ไม่มามึงก็โดนกูกระทืบอย่างนี้ได้แหละนะแต่สุดท้ายจนแล้วจนรอดเจ้าโลกิก็ยังคงปฏิเสธอยู่ดีครับแต่ก่อนที่เจ้าแชมล็อกเนี่ยจะเดินลาจากไปแชมล็อกนั้นก็ฝากการโจมตีอย่างหนักหน่วงทิ้งท้ายไว้ครับพร้อมกับบอกว่าถ้าโลกิรอดตายจากการโจมตีครั้งนี้ได้เนี่ยแล้วโลกิอยากจะแก้แค้นนะก็มาหาแชมล็อกได้เลยนะผมเดี๋ยวจะเป็นคู่ต่อสู้ให้นะเพราะนั้นถ้าจะบอกว่าแชมล็อกซ้อมโลกิเฉยๆแล้วก็ไปเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นซะทีเดียวครับเพราะการโจมตีครั้งสุดท้ายของแชมล็อกเนี่ยแชมล็อกเองเขาก็โจมตีแบบกะเอาตายเหมือนกันนะครับเพราะว่าไอ้เจ้าโลกิเนี่ยพอมันปฏิเสธแชมล็อกไม่ยอมเป็นเผ่ามังกรฟ้าไม่ยอมเป็นภาคีอัศวินเทพไอ้เจ้าโลกิเนี่ยมันก็หมดประโยชน์กับแชมล็อกแล้วนะแชมล็อกเองก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องไว้ชีวิตโลกิครับเพียงแต่ว่าไอ้การโจมตีสุดรุนแรงของแชมล็อกครั้งนั้นนะครับผมแต่ปรากฏว่าเจ้าโลกิเนี่ยมันทนได้แล้วก็รอดตายมาได้แค่นั้นเองครับประเด็นคือลูฟี่กับโซโลเนี่ยมันไปถูกได้ยังไงหมายถึงไปหาโลกิถูกได้ยังไงทำไมไม่หลงใช่ไหมคือถ้าเกิดว่าโซโลไปคนเดียวเนี่ยมันก็คงจะหลงนะผมแต่ข้อจริงแล้วเนี่ยไอตอนแรกเลยนะตอนที่ลูฟี่มาคุยกับโลกิลูฟี่มันก็มาแค่คนเดียวนะโซโลมันไม่รู้จักตรงนี้หรอกนะครับผมเพราะนั้นคนที่นำพามาจนถึงตรงนี้ได้เนี่ยมันก็คือลูฟี่นะครับลูฟี่เนี่ยมันไม่ใช่ประเภทแบบพวกคนหลงทางอยู่แล้วนะอ่ะเพราะนั้นครับผมลูฟี่มาถูกเนี่ยก็ไม่แปลกหรอกครับส่วนด้านโซโลเนี่ยมันก็ตามลูฟี่มามันก็เลยไม่มีการหลงนะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องแปลกใจอะไรกันไปครับผมที่พวกเขาสามารถมาหาโลกิกันถูกมาหาโลกิกันเจอนะแต่ในอีกมุมหนึ่งถ้าเกิดสมมติว่าปล่อยให้โซโลไปไหนมาไหนคนเดียวนะครับผมอันนั้นเนี่ยถ้าโซโลมันไม่หลงนะครับผมด้วยการไปไหนมาไหนคนเดียวเราค่อยไปตกใจในเหตุการณ์นั้นดีกว่านะคอมเมนต์นี้บอกว่าฮาคิราชันเกลื่อนมากคือต้องบอกว่าหลังๆมาเนี่ยตัวละครที่มีฮาคิราชันมันก็โผล่ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็งอกขึ้นมาเรื่อยๆนั่นแหละครับแต่กับสเกลพลังในช่วงท้ายเรื่องเนี่ยผมว่ามันก็ไม่แปลกหรอกเออมันก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะครับผมกับตัวละครที่เนี่ย มีความสามารถสูงสูงมีฮาคิราชันหรือมีฮาคิราชันขั้นสูงโผล่ปรากฏตัวมาเรื่อยๆเนี่ยครับผมเออมันก็ตามนั้นนะครับเพราะสเกลพลังในช่วงท้ายเนี่ยมันก็ต้อง up ขึ้นอยู่แล้วนะมันต้องสูงขึ้นอยู่แล้วนะรวมไปถึงพลังตื่นจากผลปีศาจครับเราก็จะเห็นว่าพวกพลังตื่นจากผลปีศาจเนี่ยก็โผล่ปรากฏตัวออกมาเรื่อยๆด้วยเช่นกันครับแม้แต่ผลปีศาจสัตว์มายาที่ว่าหายากนักหายากหนาหลังๆมาเนี่ยก็โผล่กันมาเป็นว่าเล่นนะเอาเป็นว่าอะไรที่มันโกงๆแลๆหายากๆในช่วงแรกๆของการ์ตูนเนี่ยมันก็จะโผล่ทยอยมาเรื่อยๆมากระจุกกันอยู่ในช่วงท้ายๆเรื่องตามสเกลพลังของเรื่องที่มันเพิ่มขึ้นแล้วก็เพื่อให้มันเป็นความแบบสมน้ำสมเนื้อความยิ่งใหญ่อลังการของสงครามสุดท้ายในช่วงตอนจบของวันพีซนี้นั่นเองอะนะคอมเมนต์นี้บอกว่าภาคีอัศวินเทพเนี่ยมันไม่น่าจะรู้มั้งว่าพวกลูฟี่อยู่ในเกาะด้วยถ้าเกิดว่ามันรู้ล่วงหน้าเนี่ยคงไม่ขนคนกันมาแค่นี้ เออ อันนี้ก็น่าสนใจครับ ซึ่งผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าไอ้ภาคีอัศวินเทพมันรู้หรือเปล่าว่าลูฟี่มาที่เอลบาฟหรือว่ามันไม่รู้อะไรแบบนี้นะ ผมเองก็งงๆเหมือนกันครับ คือย้อนไปก่อนหน้านี้เนี่ย ในตอนออกมาจากเกาะเอ็กเฮดพวกกองทัพเรือกับแซทเทิลเนี่ยรู้อยู่แล้วครับว่าจุดหมายปลายทางของกลุ่มหมวกฟางพอออกจากเกาะเอ็กเฮดเนี่ยจะต้องมุ่งหน้าไปยังเอลบาฟนะเท่ากับว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางด้านกองทัพเรือและแซทเทิลนั้นมีข้อมูลอยู่แล้วนะครับว่าพวกลูฟี่เนี่ยต้องไปโผล่ที่เอลบาฟแน่นอนครับแซทเทิลตายไปช่างหัวมันครับแต่ยังไงแล้วพวกกองทัพเรือก็ต้องรู้ว่าพวกลูฟี่ไปเอลบาฟนะครับผมแล้วผมก็ว่าพวกกองทัพเรือมันก็ต้องแบบมีรายงานใช่ไหมว่าเออจักรพรรดิอย่างลูฟี่เนี่ยเคลื่อนไหวยังไงหลบหนีไปไหนนะครับผมถ้ากองทัพเรือมีการรายงานไปสู่เบื้องบนรายงานไปหาซาคาซึกินะครับนั่นแปลว่าพวกรัฐบาลโลกเองก็ต้องมีข้อมูลด้วยถูกไหมนะครับเออไม่ว่าจะเป็นแบบห้าผู้เฒ่านะครับผมหรือภาคีอัศวินเทพเนี่ยมันก็ควรจะรู้ไงแต่ทีนี้ครับก็ตามที่คอมเมนต์เขาบอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าภาคีอัศวินเทพรู้ว่าลูฟี่มาถึงเอลบาฟมันก็ไม่ควรจะขนคนมาแค่นี้สิมันก็ถูกนะครับผมเออมันก็เลยกลายเป็นว่าผมก็รู้สึกแบบงงๆเหมือนกันนะครับว่าจริงๆแล้วกองทัพเรือควรที่จะมีข้อมูลนี้อยู่แล้วซึ่งถ้ากองทัพเรือมีข้อมูลว่าลูฟี่อยู่เอลบาฟรัฐบาลโลกก็ต้องรู้สิแล้วตกลงภาคีอัศวินเทพรู้หรือไม่รู้ว่าลูฟี่อยู่เอลบาฟนะครับผมและทำไมถึงขนคนมาแค่นี้นะผมเออก็นั่นแหละครับผมเป็นเรื่องที่แบบยังไม่ค่อยเคลียร์สักเท่าไหร่นะก็เดี๋ยวรอดูตามเนื้อเรื่องเขาเปิดเผยเฉลยแล้วกันนะครับว่าท้ายที่สุดแล้วพวกภาคีอัศวินเทพเนี่ยไอคนพวกนี้เนี่ยมันรู้หรือเปล่าครับว่าพวกลูฟี่เนี่ยมาอยู่ที่เอลบาฟแล้วนะครับหรือต่อให้พวกเขารู้ว่าลูฟี่อยู่ที่เอลบาฟแต่เขาเองก็ไม่ได้หวั่นเกรงไม่ได้กลัวพวกลูฟี่อาจจะคิดว่าใช้คนแค่นี้ก็เพียงพอต่อการทำภารกิจก็ได้ละมั้งเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันนะเออรอติดตามรอดูเฉลยกันในเรื่องแล้วกันนะเมนนี่บอกว่าตื่นมาก็เจอคลิปเลยมีความสุขค่ะโอ้โหพูดชมพูดอวยกันแบบนี้เนี่ยผมก็ตัวลอยกันพอดีสิครับยังไงก็ขอขอบคุณแฟนเพจทุกคนเลยนะครับผมที่แวะมาดูเรานะและผมเองก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับผมที่คลิปของผมเนี่ยทำให้เพื่อนๆมีความสุขสนุกเพลิดเพลินไปกับคลิปของผมได้ครับผมขอบคุณมากๆเลยครับและทั้งหมดนี้ครับก็คือเรื่องราวในคลิปนี้ครับกับการอัปเดตแบบเร่งด่วนมังงะวันพีซตอนล่าสุดนั่นเองครับใครมีความคิดเห็นเพิ่มเติมยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ